สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูโร ยู สิบเจ็ด กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่หนึ่ง สโลวาเกียเสมอกับสวีเดนไปศูนย์ต่อศูนย์ สเปนแพ้กับโปรตุเกสหนึ่งต่อสอง อิตาลีเอาชนะโปแลนด์สองต่อศูนย์ และฝรั่งเศสก็แพ้กับอังกฤษไปศูนย์ต่อสี่ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม C ที่หนึ่งเป็นอิตาลีมีอยู่สามคะแนน ที่สองเป็นสวีเดนมีอยู่หนึ่งคะแนน ที่สามเป็นสโลวาเกียมีอยู่หนึ่งคะแนน และที่สี่เป็นโปแลนด์ก็ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม D ที่หนึ่งเป็นอังกฤษมีอยู่สามคะแนน ที่สองเป็นโปรตุเกสมีอยู่สามคะแนน ที่สามสเปนและที่สี่ฝรั่งเศส สองทีมนี้ก็ยังไม่มีคะแนนนะครับ เราไปดูผลฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีกันบ้างนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่หนึ่ง เคลโมเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับคันดาเซโลไปสองต่อสอง ก็ไปลุ้นกันต่อในนัดที่สองนะครับ ว่าผลสุดท้ายแล้วใครจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับ ส่วนโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ ศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกในคืนนี้ก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ เวลาตีสองอาตาลันตาจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลลีโวครับในคืนนี้ก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เวลา สิบแปดนาฬิกา บีจีปทุมยูไนเต็ดจะพบกับการท่าเรือ เอฟซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ด ทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส Play ทาง ทู ไอ ดี และทาง สาม บี บี นะครับ และโปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรในคืนนี้นะครับ คู่ที่น่าสนใจในคืนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นิวคาสเซิลจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ